บ่เป็นหยังเออรถเป็นหยังเรากูบ่นี้หรอก
เอาครับ มือนี้พาน เอ สอง ครับพานเอมี่
ไปเอามันแตกดึงให้สุดให้มัน เนี่ยเอาบอกกูก็ได้
พานเอมี่ครับ สีน้ำบ่มือนี้
ดูเนาะจะบอกได้แล้วบ่โอเค เดี๋ยวบอกเรื่องน้ำกู
ผมถอยก่อนครับพี่น้อง อันตรายครับถอยก่อน
คู่เจาะถอยวะฮะคู่เจาะถอยวะฮะ
เออผูยังกูไปอีกทั่วปากคานี่
โอ้
โอ้คือเข็ดใส่คือแต่ว่ามัน
มนุษย์มนุษย์อวกาศ
พอดีพอดีว่าเอใส่พอดี
พอดีวะครับ
ไว้สิ้นใส่หัดพอดี ไว้มีใส่จังจังพอดี
เบิ่งครับโอ้แจ๋วครับ คู่จอลูกอีสาน
พี่เราเจ้าทุกท่านเอง เอ้ย
เออข้าเดียวใจเย็นเออ
ตรงนี้ไม่ต้องมันเรียนน้อง
เห็นบ่ฮอดละ
แต่ละคนอยู่ คุณพี่น้อง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวห้างต่อไปสิให้คู่จอลูกอีสานจัดการนะครับ เดี๋ยวเพิ่นล่องเบิ่ง
ถุงหน่อยจอถุงใหญ่ก็ประมาณจอ
ถุงไงมันเบิดแล้ว
นะครับไปแล้ว
อย่าไปไหนแล้วอีกหน่อยนะ จะดูว่าละบันได
อย่าป่าสูงมานั่นอย่าป่าสูง
ด่างมาจางมาจะไปบอกเขาให้รถ เอาจะด่างมากกว่าก็ได้หมอ มีเชือกฟางน้ำเด้อตัวเอ็มมีเชือกฟางเอาเสาด่างบ่ มีด่างเทิงมีดูวะเอ๊
ไปแล้วครับแม่ครับบินยาวๆเลยครับไปแล้วครับ
เอ๊ ด่างเทิงแม่หลายอยู่ลูกหลายอยู่บ่
หลายหลาย
หน่อยเถอะวะ
ครับ
มาอยากให้หน้ามาออกมาได้แล้วพี่
เอาแล้วครับผุนแม่บินแซ่เลยครับเอาสามด่างครับ
มาพี่ ยางมาโลด
จงไว้เอาอีกเที่ยวนึงครับนี่
ยางมาเสื้อนี่
แม่บินแซวเลย จงไว้สิเอาอีกด่างหนึ่ง เอาอีกเที่ยวหนึ่ง ครับ บูครับ มากมาก คุณจอลูอีสาน
สุดยอดครับ
สุดยอด
สุดยอด แจ๋วครับผม
แจ๋วครับ ยกโป้งจะไปนะครับยอดไล่สุดยอดครับ
แถมก้อยอยู่ครับ
แถมเนี่ยเออแจ๋ว
เอ่อยกโป้แถมก้อยครับสุดยอด